สวัสดีครับผมเจสันนะครับวันนี้ผมมาสร้างหอคอยนะครับนี่ผมเตรียมอุปกรณ์มาแล้วก็จะมีบล็อกเหล็กแล้วก็บล็อก เอ่อต่างๆครับที่เป็นสีขาวโอเค ก็ เราไปทำกันเลยครับ โอเค แล้วก็ถอนต้นไม้ออกไปก่อนนะครับ หอคอย หอคอยก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ สองสี่เหลี่ยมไป นะครับนี่ ก็มานะอุ้ยวัวนะวัวไปก่อนเพื่อนโอ้ โอ้ อุ้ยแล้ว เนื้อวัว ครับโอเค เราไม่ต้องเสียเวลาดีกว่า เรามาทำกันก่อนนะครับ แล้วก็ นี้ใส่ประตูลงไปนะครับโอเคเรียบร้อย นะครับ
Shopee มีเก็บเงินปลายทาง
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
โอ้ยโฆษณานะครับขออภัยด้วยนะครับ
Shopee มีเก็บเงินปลายทาง ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
ช้อปปี้ครับ ขออภัยด้วยนะครับ
แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee
โฆษณา Shopee
Shopee มีเก็บเงินปลายทาง
ไม่มี
ช็อปเลยที่ Shopee ช็อปเลยที่
จะไม่ โอ้ผมไม่ได้อัปเดตนะ
Shopee มาช็อปกันเลยที่ Shopee
Shopee มีบริการเก็บเงินปลายทาง ลูกค้าใหม่รับโค้ดส่งฟรี ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
ก็ต้องขออภัยที่มีโฆษณามาแซง ผมผู้ชมนะครับ งั้นเรา มาทำกันต่อเลยครับ ดูเปิดประตู โอ้ย ประตูแล้ว โอเค โอเคนะครับ ค่อยๆสร้างกันนะครับ หอคอยก็จะแคบนิดนึง ว่ามันควรจะเล็กลงนะครับก็ สร้างประมาณ ครับพอขึ้นไปสองบล็อกแล้วก็จะ ใส่บล็อกตรงนี้ลงไปนะครับแล้วก็ วาง นี้เข้ามาเข้ามานะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ เอาละทีนี้เราก็ต้องทำให้มันเล็กลงใช่ไหมครับ โอเค มาทำกันเลย อันนี้ผมเว้น ผมจะเว้นไว้ ช่องหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับขึ้นหอคอยขึ้นไป ผมว่าตรงนี้ดีกว่าครับ อือหือ เอาตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค เรามาอยาก โห ดวงอาทิตย์จะตกแล้วครับ เราก็สร้างจนกว่าจะมืดนะครับ แล้วเราก็ เหมือนกัน อันนี้ส่วนเกินนะครับ ขึ้นไปกันบึก หมดปล่องควันเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่นะ ดูหอคอยนะครับ โอเค ผมว่า เราก็ไปนอนที่ เอ่อ บ้านที่ทนทานตอนระเบิดบ้านหลังนี้ดีกว่าครับ แล้วผมจะบอกอะไรนิดนึงนะครับ โอ้มันอยู่แถวนั้นนะครับ เดี๋ยวผม ค่อยบอกพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ คือ มันก็ไม่ใช่เรื่องของอะไรหรอกครับ แต่ผมจะบอก ครับพรุ่งนี้ โอเค อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับท่านผู้ชม โอเค วันนี้วันใหม่แล้ว อุ้ย เสียงซอมบี้ยิงนะครับ นั่นไงครับ ซอมบี้อยู่ตรงนั้น นี่ตัวการเลยครับ จัดกับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อลาวา ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างหอคอยกันต่อเลยดีกว่า โอเค ปึ๊บ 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 โอ้ย ดูครับ ตึ๊บ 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 ครับก็ประมาณ สูงมากกว่านี้ดีกว่าครับ ให้สูงสูงไปเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นบ้านหอคอยนะครับ ก็ผมว่าสูงประมาณ นี้ก็คงจะพอดีนะ เห็นได้ทั้งวิวภูเขาแล้วก็อะไร โอเค มาสร้างกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็ วงกว้างผมว่า หกคูณ หกดีไหมครับ เออสี่ สี่คูณสี่ไหมครับ ประมาณสี่คูณกันสี่บล็อก ก็ประมาณนี้นะครับ คูณหนึ่งสอง อ่าครับก็ใหญ่ประมาณนี้ แต่มันจะพื้นที่น้อยไปนะครับ มันจะเสริมตรงนี้นะครับ โอ้ยเสียงประตูนะครับ ประตูมันปิดเพราะลมนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนั่นเองครับ โอเคหน้าต่างมาหนึ่ง ชั้นนี้นะครับ โอเค ชอบ โอ้เสียงประตูอีกแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ระหว่างที่เรากำลังสร้างประตู คอยนะครับ เหมือนคล้ายๆกับหอคอยบรรหารยังไงอย่างนั้นเลยครับ ก็ มานั้นนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เอาแบบอย่างมาจากหอคอยบรรหารนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันคล้ายๆกันนะครับ ถึงแม้ความสูงจะไม่เท่า เออครับ ก็ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบหอคอยบรรหารโดยตรงหรอกครับ ก็ โอเค กระจกเรียงสองขึ้นนะครับ มาตรงนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคไม่มีอะไรตะกี้นี้ ผมกลัวคนทางครอบครัวมารบกวนนะครับ สร้างกันต่อเลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ทำหลังคาด้วย บล็อกนี้นะครับ ตรงนี้แหละครับ โอ้ผมเปิดทุกทำ ไม่รู้นะครับ โอเค ผมก็วางตรงไหน โอเคครับ รูปหินแกะสลักนะครับ <coughs> โอเค เอามา ทำต่อเลย เสียงประตูอีกแล้วนะครับ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็อัดมาได้ประมาณสองคลิปแล้วนะครับ อันนี้คือคลิปที่สาม คลิปแรกเราก็จะทำเป็น บอลลูนนะครับ บอลลูนลมร้อน แล้วก็ คลิปที่สองเราก็จะทำเป็น คลิปที่สอง แล้วก็มาจัดคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็พาทัวร์เมือง ส่วนคลิปนี้ก็สร้างหอคอยนะครับ ก็ตามที่ท่านผู้ ชมกำลังรับชมอยู่นี่แหละครับ สร้างให้เล็กขึ้นไป แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ โอเค เราลองขึ้นไปกันตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวนะครับ โอเค เราขึ้นไปแล้วนี่ครับ หอคอยของเรา เอาเสร็จแล้วนะครับ หอคอยของเรานะครับ โอ้ย ขออภัยนะครับ ตกลงไปนะครับ ก็วิวก็จะประมาณนี้นะครับ หัน ร้อยแปดสิบองศานะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่า จะให้ผมเพิ่มเติมอะไรลงไปบนชั้นบนสุดของหอคอยนะครับ เป็นบ้านหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่แบบเป็นบ้านเป็นที่ปรุงยาทดลองอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้ครับ เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ